วันนี้เรามากินชาบูชุดชาบูนะคะ
ใกล้บ้านเรานะคะ
อยู่ใกล้บ้านค่ะ ตรงสี่แยกสามสาวค่ะ
ใกล้บ้านค่ะไม่ต้องไปเดินไกล
สี่แยกสามสาวไม่ต้องไปไกลค่ะ มาใกล้ๆค่ะ นี่นะคะ นี่คือหม้อต้มค่ะหม้อต้มก็จะเป็นสองช่อง
โอ้ยเพิ่นอีนางอีนางอีนางมาบ่
หม้อต้มก็จะเป็นสองช่อง
อีนางนาง
ก็ ชุดผักนะคะ ชุดผัก
ยืมรบกวนมากกว่าบ่นี่
ชุดผัก นี่ค่ะ บรรยากาศดีดีอยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่เองไม่ไกลค่ะ ชุดใหญ่ชุดเล็ก
หนูพอดีพี่ซื้อมาซื้อของให้อาซ้อ จ้าจ้า
มากับผู้จัดการนะคะ วันนี้ก็ผู้จัดการเลี้ยงอีกแล้ว นี่เตาย่าง เตาปิ้งย่างเรา
โอ้เจ้า แมลงน่ะเสียดายจังเลยแบบนี้เราไม่ชอบนะแบบนี้ เราจะชิมดูว่าน้ำจิ้มเขาอร่อยไหม
กินให้ดูหน่อย อ้าว มีโยกนะคะ มีโยก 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 หม้อร้อนๆมาจ้ามากินน้ำกันจ้า นี่คือ